ฮัลโหลครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับรายการสมัยกันเองเกมสามก๊ก Total War กับฝ่ายของกองซุนจ้านนะครับ ก็มาต่อกันเลยหลังจากที่ห่างหายกันไปค่อนข้างน่าจะนานนะครับ โอเคก็มาต่อกันเลยกับฝ่ายกองซุนจ้านเนาะซึ่งหลังจาก part ที่แล้วที่ผมน่าจะตีตรงนี้เนาะตีทางตอนเหนือแล้วก็ ซุนเกียนประกาศสงครามใส่ซึ่งเราจะไปตบกับซุนเกียนเป็นรายต่อไปโดยใช้ ในด้านของลี่ฉีจะต้องมาเคลียร์กบฏทางตอนเหนือก่อน <coughs> ประมาณนี้ โอเคก็มาต่อกันเลย ซึ่งตอนนี้ตังเรามีอยู่10,000กว่า เอาไปอัพเมืองดีกว่า โอเคแล้วเรา New Dynasty debuff เราเหลืออีกหนึ่ง turn เหลืออีกหนึ่ง turn เท่านั้น จะได้ debuff จะได้หายจะได้กลับเป็นปกติสักที โอเค มาอัพเมืองฮะ โอเค วูตู XP ไป โอเค เมืองนี้ Industry ฉู บวกค่าเงินPublic Order Conscript โอเค แค่ Public Order <coughs> โอเค ภาษี เมืองนี้เป็นเมืองเน้น Industry กับ Silk Industry อันนี้โอเค ฟู่หลิง ไม่มีอะไรนอกจากอัพเมืองวู่หลิง หนาน เซี่ยงหยาง โอเค อัพนี้ได้ โอเค ตังหมดแล้ว แล้วก็ reform กองทัพ โอเค ก็เอาเป็น reform เหรอ reform Industry Commerce จริงๆอยากมาสายตรงนี้ แต่แบบว่าเอาธนูก่อน อันนี้บวกประสบการณ์10โอเค <coughs> โอเค ซึ่งตอนนี้ผังตระกูล มียศว่างหนึ่ง ผังตระกูล ลูกสาวจูล่งยังไม่โต โอเค กองซุนเหอใกล้โตแล้ว 15 แล้ว โอเค อันนี้ ให้ยศ เก่าเจี้ยแล้วกัน ยศไม่ได้สูงให้ได้ เพราะว่าเรายังกังวลที่พี่แกอาจจะเป็น เขาเรียกว่า ของโจโฉ เป็นแบบ spy ของโจโฉ ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ Economy Inspector ช่างมันแล้วกัน โอเค ไป turn ต่อไปเลยไหม มีทัพไหนยังไม่เดิน ทัพนี้ ทัพนี้เน้นกัน โอเค เพราะนั้นไม่เดินเป็นเรื่องปกติ โอเค ซึ่ง turn ต่อไปผมกะว่าจะให้ทัพตรง เงียมแปะห่อเดินลงมาตีแล้วให้ลี่ฉีไปเก็บกบฏก่อน ส่วนซุงเซ็กไปเก็บสู้ผาน ส่วน โอโจผีเนี่ยต้องกลับขึ้นมาตีตรงนี้ ตีเฉิงพู โอ้ซุนกวนบุกฝั่งนี้ น่าจะบุกไม่ได้ น่าจะบุกไม่ไหว น่าจะโดนกันเมืองก่อน ส่วนทางตอนเหนือให้กองซุนจ้าน ขึ้นไปแหละตีไปทางทะเล ดันออกไปดันพวกมันออกไป เตียวล่อกับอ้วนเซี่ยวรวมเมืองกัน อ่าฮะ Supply Destroy โอเคโดน debuff รัวๆมีเด็กเกิดเหรอใครเกิดของกองซุนสู้กับฮั่วลันหลีอ่ะโอเค ซุนเซ็ก เวลขึ้น โอเคซึ่งตอนนี้เมืองเราน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วป่ะโอเคมาบวกแล้วฮะ เริ่มบวกแล้วเริ่มบวกแล้ว อันนี้ population มันลดโอเค เดี๋ยวต้องฟาร์มข้าวแล้วก็อัพเมือง ซุนกวนน่าจะตีเมืองอะไรไม่ไหวอยู่แล้ว โอเค3 turn เหรอเพราะเรามาดักดีกว่า โอเค ส่งทัพนี้มาดักส่วนอันนี้ เงียบแปะห่อ จากไปตีเลยแต่ ไหวอยู่มั่ง ไหวอยู่แหละ ถ้าเราเป็นฝ่ายกันน่าจะไหวอยู่ โอเคไปล้อมมันไว้
见识一下我们的激情！杀呀！
ขอดูซิ ถ้าเราบุกจะเป็นอย่างไร บุกเป็นที่โล่ง ถ้าบุกน่าจะดีกว่าล้อมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย
燃遍天下！
มาบุกมาเคลียร์ โอเค ส่วนตรงนี้ กองซุนจ้านอันนี้ตั้งค่ายตรงนี้ ไม่สนฮะเราจะ บุกตรงไปเลย
顽强不屈。
โอเค แล้วก็มีทัพไหนอีก ทัพนี้ standby
保护江山。
ทัพนี้ตีตังไป ตีถึงไหม ไม่ตีไม่ได้อะ
天命在此。
<coughs> โอเค เรียบร้อย
作乱为祸之徒，
โอเค
不得其死。
ปึ๊บ
团结一心，心境澄澈，
โอเคกลับมาตี
天下庶几可定。
จะต้องบุกไปทางนี้ต่อโอเค ส่วนอันนี้ level up ก็ให้สักหน่อยอันนี้ชาร์จแรง โอเคส่วนซูเซ็ก
唯有扫清六合，天下 才能平定。
level up skill เพิ่มความกลัว โอเค แล้วก็พุ่งมา
讨平乱贼，
ให้เร็วที่สุด
澄清四海，
โอเคถ้าซูเซ็กมาก็มาตีซุนกวนได้โอเค
树男从命。
นี่ตอนล่างเรียบร้อยส่วนลิฉี
悉听尊便，
ตีกบฏ
上阵杀敌。
โอเค เรียบร้อยกบฏ เมืองนี้เรียบร้อยฮะ
战争也是终结乱世的一种办法。
โอเค ปล่อยไป
放了他们。
ส่วนอันนี้ก็มาลุยกันเลย
心怀怒火，奋勇杀敌。
มา สู้กลางคืนได้ลบค่ากำลังใจไป15ส่วนเงียบไปห่อ มันมีอันเบรกใช่ไหมไม่มีอันเบรกโอเค น่ากลัวสุดคือเงียมแปะห่อซึ่งเราสู้ไม่มีตัวอะไรสู้เงียมแปะห่อได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
养兵千日，用兵一时。
โอเค ถ้าให้พี่ชายอัพของสักหน่อยหยานก้างเนี่ย โอเคไอ้ยศเนี่ยออกเลยไม่จำเป็น อัพของสักนิดนึง โอเคแล้วก็ให้ม้าสักหน่อยสักตัวหนึ่ง ม้าน้ำตาลแล้วกันโอเค ส่วนนี้โอเค เพิ่มความขลังให้พี่ชายสักหน่อย โอเค
烈火燎原！
มาเงียบไปห่อ มันลุยกันดีกว่ายอมแพ้ไหมไม่ยอมนั่นก็มารบกันเลย โอเค
准备就绪，
มันน่าจะไปขึ้นอยู่บนเนิน ดูอย่างสภาพละ
准备拔剑，
ถ้ามันคิดจะหนีเราอะนะมันน่าจะอยู่บนเนิน งั้นเราต้องชาร์จขึ้นไป
准备好了，在。
แบ่งอย่างนี้
射手在此，
ส่วนธนูอยู่แนวหลัง
鼓起勇气。
ม้าไฟก็อยู่อย่างนี้
顽强不屈，
ส่วนม้าปกติก็มาอยู่ปีกโอเค
骑兵就绪，顽强不屈。
ส่วนขวาน
时机已至，
คอยคุ้มกันพลไฟไป เพราะพลไฟน่าจะเดินช้าสุด
注意！
做好准备，
โอเค
鼓起勇气，
รวมโอเค
时机已至，
มันมัดรวมไม่ได้สิ
挺住，做好准备。
顽强不屈，准备好了，
ต้องอย่างนี้โอเคย้ายพลธนูมาตรงนี้
做好准备，
เจอเฮาเจินเบย โอเค
备开战！
ส่วนพลธนูมาไว้ตรงนี้ วิ่งไป ประมาณนี้แหละ โอเคมันอยู่บนภูเขาจริงๆ
挺住！
ไม่ขยับเนาะ โอเคมันไม่ขยับลงมา
赶快，剑士准备，
โอเคเราไปจัดทัพเตรียมบุกขึ้น
快速前进！
准备就绪，
โอเค
快速前进！
速速前进，加快速度！
โอเคโอ้มันกันม้าด้านหน้าด้วยแฮะ คอยดูทหารมันหน่อยสิ โอเค <coughs> ไปเลยไปเลยไปเลย เตรียมตัวบุกฮะ มันไม่มีทหารม้ามีทหารม้าหนึ่งอยู่ฝั่งนี้เป็น Bandit Raiders ไม่โหด
前天魏军，
ถ้าจะเจาะ มายืนตรงนี้ก่อนโอเค
速速前进！
ยืนในระยะห่างจากธนูให้ได้มากที่สุด
箭在弦上，加快步伐，
โอเคส่วนอันนี้มา จัดเป็นกลุ่มแล้วก็เดินมา
加快速度，
ฐานม้าธนู
时机已至。
มา โอเคส่วนทหารม้าหลัก
时机已至，
ลุย โอเคถอย
准备开战！听命，快点！
อันนี้ขึ้นไป
前天魏军，
มันเหมือนจะเล็ง พลโปรเทคเตอร์เฮเว่น
快速前进！
แล้วก็ลุยมันเลย
快点！
长剑准备，
โอเควิ่งไปวิ่งไปเรามีโล่เรามีโล่อย่าไปกลัว
赶快就位！
เรามีโล่อย่าไปโล่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเดินไป
注意，赶快！准备好了，
โอเค
鼓起勇气，做好准备，
ก็สู้ๆมาช่วย buff กันโล่หน่อยโอเค
顽强不屈，
แล้วก็อันนี้มา
加快步伐，
รอ
速速前进！
เฮ้ย ใครมันมี skill ธนูเงียบไปห่อเหรอ
鼓起勇气，跑起来，跑步，
โอเคตั้งโล่ขึ้นเขาไปขึ้นเนินไป
你死到临头了，
ไปกองสู้ถอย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 โอเค
姑且让你活到现在吧。
准备就绪，
โอเค
好准备。
前天魏军，
อุ้ย ไปบุกกันไปจันมาเจียน
骑兵听命，
จันมาเจียนอะไรวะโพเตอร์เฮเว่น
做好准备，
射手听命，
อันนี้มาอยู่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
跑起来！
เคยฐานมานี้รอพวกขุนพลมันหนีมา
前进，准备就绪。
เลิก formation บุกเข้าไป ฆ่ามันให้หมด
杀光敌军！
ไปกองสู้ๆไป
弓箭手注意，
โอเค ผู้พิทักษ์แห่งสวงสวรรค์ลุย
挺住，加快速度，
动作快点！
跑起来！
โอเค
时机已至，
บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป
速速前进！
准备好了，
โอเคนี้มานี่โอเค
鼓起勇气，
นี่มานี่ โอเคมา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 
顽强不屈，
挺住！赶快，赶快，进军！
โอเคตีไปตีไปตีไปกองสู้ๆมาเข้าหลัง
在，
วิ่งเงียบไปห้องเงียบไปห้อ
准备开战！注意，快跑！不要留情，准备就绪，
เอ้ยหยุดยิงธนูได้แล้ว
做好准备。
อ๋อถ้าจะให้ดีอาเจมานี่
杀呀！速速前进！
你生而无为，死亦不足惜。
อาเจมาดีบัฟ
你神志不清矣。
ตรงไหนดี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 
快快快！
ไม่โดนครับ
哈！敌军士兵正在溃逃。
โอเคตรงนี้เรียบร้อยกระจายหมด โอเคโอเคทับหน้ามันกระจายโอเคถอยมารวมพลถอยมารวมพลถอยมารวมพล
尽情厮杀！
弓箭准备，
โอเคมันกระจายแต่มันกระจายชั่วคราวเราต้องตั้งรับอีกรอบหนึ่ง
速度！
开战！加速前进！
ต้องเก็บเงียบไปห่อให้ได้ต้องเก็บเงียบไปห่อให้ได้
片甲不留。
挺住！
โอเจ๊หัวละหลีเอ้ยหัวโฮจินถิงมานี่
水生万物。
โอเค
做好准备，长剑在手，
โอเค
快跑！
ลูกพี่มานี่
动作快点！
เรียบร้อยเงียบไปห่อหนีไปละ
敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈！
ไม่น่ากลับมาละเงียบไปห่อไม่น่ากลับมาละ
快快快！
ไปฐานม้าถอย
顽强不屈！
มันมีหนามอยู่ตรงนี้อย่าไปยุ่ง
时机已至，
โอเค
加快脚步！
ไปฐานมันเริ่มกลับมาฐานมันเริ่มกลับมา
动作快点！
ตั้งรอบอีกรอบนึง
准备就绪，
ไม่ดวน
准备开战，
ไม่มีใครอยากดวนทั้งนั้นแหละ
准备好了。
เจินเบ้ยเขาล่ะ ยูชียงชี
做好准备，
โอเคโอเค เดี๋ยวเวลาที่รถไฟจะต้องเฉิดฉายฮะ
强不屈。
โอเค
看剑，
โอเค
注意，在，
โรเตอร์เฮเว่นมาถอยมา
剑士听命，
อย่าไปสู้มัน
进军，赶快，赶快，
โอเค
鼓起勇气，
ลืมเปิดโหมดนี้โอเค
出剑，
เพนี้หนีไปละ
跑起来！
โอเค
时机已至，
กดขวานมา
快快快！
โอเค มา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 
杀光敌军，
โอเค
加快速度，准备拔剑，剑士听命，时机已至，
ขามัน
就这样。
โอเคโอเคโอเค สีเขียวมากสุดตรงไหนโอเค ขึ้นมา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 
加快脚步，准备开战！
前天魏军，
โอเค มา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 
准备就绪，动作快点！
โอเค
顽强不屈，
鼓起勇气，
ส่วนนี้มา โอเค
准备就绪。
ขึ้นไปอีกนิดนึงรถพ่นไฟ โอเค
鼓起勇气，
<coughs> ความจริงเราไม่ต้อง
准备好了，
รถพ่นไฟนี่ไรประโยชน์มากเลยนะสำหรับ
快！
คือ เอามาไว้แบบ มันก็เอาไว้เผื่อได้เอ๊ะคิดยังไงดีเผาไป เผาพวกหนีทับไป
准备开战，
นั่นแหละ
速速前进！
เก็บ XP ฮะ
快跑！前天魏军，
โอเคยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่า เราเป็นฝ่ายบุกเข้าเมืองด้วย Charge Thank you
时机已至，冲啊！
โอเคนี่ยังไม่ยอมนี่ยังไม่ยอม
不要留情，跑起来！
โอเคมีไกลๆเหรอทำไมเหมือนเห็นว่าไอ้ตัวนี้มันยังไม่หนีวะมันก็หนีแล้วนี่ในแมปทำไมเป็นสีแดงวะ เรียบร้อย Heroic Victory
摆设宴席，欢呼庆祝吧！
โอเคใช่อย่าง คือที่มันนิ่งคือจะจ้างดีไหม Allow me to join you and I will serve you well. ขอให้ข้าได้เข้าร่วมกองทัพของท่านและข้าจะรับใช้ท่านอย่างดี ใช่อย่าง เพิ่มค่าเทรด ก็ต้องการขุนพลอยู่มะ
快去！
เงียบร้อยเงียบไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
遵命。
No more โอเค เอากดผิด โอ้ย จะกดอันนี้ โอเค ตัง 8,000 เงิน 8,000 จัดทัพหนึ่งกอง คงไม่เสียหายอะไร โอเค อู้ตังเปยชานมาฮะ ไอ้พวกตระกูลโจที่มันมานี่มันน่ากลัวจริงๆ ตังเปยชานเคยอยู่กับตังห้องมาก่อน ไม่แปลกที่มันจะหนี เพราะถ้าจำไม่ผิดมัน เป็นตัวที่หิวง่ายมาก นี่ไง แค่จ้างมาปกติตัวอื่นจะไม่หิวยศ แม่งเข้ามามันหิวยศเลย โจยู่ จิวยี่แต่งงานกับใครได้บ้าง ใช่หญิงไม่เอาอะ โอเค อัพเมืองก่อน โอเค อันนี้เมือง industry แบบเต็มรูปแบบ ก็ต้อง buff industry แบบเต็มรูปแบบ โอเค คือตอนนี้อยากได้เมืองข้าวสักเมือง คือเราไม่ค่อยมีเมืองข้าวเลย มีเมืองนี้ที่เป็นเมืองข้าว โอเค ต้องการข้าวจำนวนมากครับตอนนี้ จะได้อัพเมืองไม่งั้นคนจะเต็มเมืองแล้วมันจะ ทำให้คนไม่สงบศึกเอ้ยสงบศึกอะไรวะ สงบสุข โอเค ทัพไหนยังไม่ได้เคลื่อนอีก น่าจะหมดแล้ว โอเค
心神合一，咫尺可得。
สึมายี่ โอเค มันมาแล้วฮะ บวกค่า satisfaction 10มีคนเวลอัพกองสู้สู้โอเค Skill charge แล้วกัน charge negation ก็คือจะลบ negate charge bonus of attacker แล้วก็ไม่กลัว terror สมกับเป็นแนวหน้า โอเค
正在行进。
โอเค โอ้นี่มันล้อมละ
向前推进。
ตายซะ
今日此战，乃是大义之胜。
โอเค เรียบร้อยหนึ่งกบฏ อันนี้รอ ถ้ามันมาตีมันก็น่าจะตีไม่ไหวป่ะ ถ้า เราเป็นอย่างเงี้ย เราเป็นสิ่งเนี้ย คือ skill มันโหดมากนะ ท้าทายเหรอ โอเค กองซุนมาตีเมืองเลย
怒吼吧，
ลู่เขาบ้า
向前推进！
โอเค
坚韧不拔，
โอ้ตอนนี้กองซุนจ้านอายุก็เยอะแล้วเนี่ย 56โอเค
战无不胜。我已准备好提枪上阵了。
อัพเมือง ต่อไปต้องมาตีโป๋ไห่ตรงนี้อีกหนึ่งที่ โอเค อันนี้ก็รีทับไปก่อน
心有所欲，引而导之。
โอเค อัพเมืองไปฮะ เมืองนี้เมืองข้าว เราก็อัพ อยากได้ข้าวก็ต้องเปลี่ยนนะ 61 โอเค เสียเงินสัก100ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ เยอะ
怒吼吧！
เกิน หัวขาดไป
他们再也不敢小瞧我们了。
โอเคเก็บกบฏอีกหนึ่งที่
杀！
เหลืออีกหนึ่งที่
让他们尝尝怒火。
โอเคส่วนซุนเซ็กซ์ โอเคมาตรงนี้
我军所向披靡。
โอ้นี่ขนาดวิ่งนะเนี่ย ว้าว ส่วนซุนกวนมันยังรออยู่ตรงนี้อยู่ โอเค เหลือทัพนี้ที่ไม่เดิน โอเค ปกติ อันนี้ไม่เดินปกติ อันนี้
保护江山，
กบฏ
心怀荣耀。
ตีกบฏก่อน หัวขาดไป
吾之妙计，
โอเค
算无一策。
ตีกบฏตรงนี้เรียบร้อย
向前进军。
โอเคแล้วก็ต้องมาฝั่งนี้มันส่งมาเรื่อยๆเลยวะ โอเค น่าจะหมดละ ต่อไปอัพเมืองฮะ ขออัพเมืองที่แบบว่ารายได้น้อยเลย รอบนี้ ขยายเมืองรายได้น้อยก่อน หนาน อ๋อ เมืองนี้ ข้าว อัพเมืองหน่อย จะได้เพิ่มข้าวได้ โอเค ฟู่หลิง ไม่มีอะไร หาเมืองอัพฮะ โอ้อันนี้ประชากรเต็มละอัพได้ โอเค โอ้ตังค์หมดละ600โอเค alright ซึ่ง โจผีน่าจะดักเฉิงภูได้ส่วนซุนเซ็กก็จะตีสู่ผ่านใน2 turn ตีสู่ผ่านได้ ส่วนในตัวที่เพิ่งตีเงียนไปห่อจะไปตีกับเก่าก้านกองซุนจ้านก็น่าจะตีเมืองสุดท้ายเสร็จ แล้วก็ลิฉีน่าจะเก็บกบฏได้เรียบร้อย ซึ่งหลังจากเก็บกบฏเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะตั้งทัพตรงของที่เพิ่งแงมไปห่อ
不能如此相持下去了。
ต่างทุนหน้าสงบศึกเชิญฮะ
就这么定了。
เอ๊ะลืมดูเลยไอ้ตัวที่เราตีเปล่าไม่น่าใช่ปะ เพื่อที่จะจัดทัพตรงนี้เพื่อ กองซุนเหอโตแล้วฮะลูกชายคนถัดมาของกองซุนจ้านโอเค จัดทัพมาตีกับก้านนี้แล้วก็ ตี อ้วนเซี่ยวแถวนี้ให้หมดเลย
朕与你有什么好说的？
โห หนัก หนักจริงอ้วนเซี่ยวอ่ะลูกน้องเยอะเกิน เอาเราสงบศึกจริงด้วยต่างทุน่าช่างมันแล้วกัน ให้กองซุนจ้านอยู่ประจำอยู่แถวตอนเหนือนี่แหละอยู่สบายๆไปท่องเต้ โอเค ส่วนเมืองนี้มีคนการเมืองเนาะ กบฏมันเกิดอะ ชื่ออะไร What Bug Event จะกดดูเอ้าเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้จะจ้างมันชื่ออะไร ใช่หญิงเหวิน จะให้ขึ้นมาก่อน ใช่หญิงเหวิน
团结一心，我已归来，欢呼吧！
โอเค แล้วก็ skill เป็นอย่างนี้ นอกจาก skill เป็นอย่างนี้แล้วก็ อ้าว
扫清六合。
ไอตัวนี้ bug ไปแล้วเหรอ กด recruit อ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยไอตัวนี้ bug ไม่ bug ที่อื่นใช่ไหมตัวอื่น bug ไหมเนี่ย ลู่หนาน ก็ไว้จัดทัพเพิ่มอีกหนึ่งกองไว้อยู่นะ มีเหวินโช
根壮而后
แล้วก็
枝叶繁茂。
ตังเผยฉาน
绝不畏惧。
ถ้าจะจ้างได้อยู่ไหม เอ้าบักน่าจะต้องรอ turn ต่อไป
魂心上回家的感觉真不错。
โอเค ไม่สิต้องดูก่อนว่าเหวินโชมี skill อะไร โอเคมานี้โอเคแล้วก็ ตังเผยฉานมาอย่างนี้ โอเค แล้ว
大人
ก็
有何吩咐？大人
แต่งตั้งอะไรไม่ได้เลย
有何贵干？
bug หมดเลยโอเคช่างมัน น่าจะหายถ้าเปลี่ยน turn
定筹壮志。
上阵杀敌！
ตีไป
天下统一又进一步，
ตายซะ
是他们自找的。
เรียบตีให้เรียบร้อยจะไปตีอ้วนเซี่ยวให้เรียบร้อยเหมือนกัน
鼓起勇气。战争还没有结束，
โอเค
恪守职责。
แล้วก็ พุ่งลงมาเลยไหมไม่ยังไม่ต้องพุ่ง
我军所向披靡。
หายยัง หายเถอะขอร้องไม่หาย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูเทิร์นหน้าฮะ ส่วนตระกูลซุนมาตรงนี้โอเค
扫平天下，不能这样。
เมืองสุดท้ายของมันละ แล้วก็มีตรงไหนอีกเอ่ย ตรงนี้ใช่
拿起武器。
โอเค กองซุนจ้านก็เฝ้าเมือง โอเคส่วนอันนี้ก็ กำลังรีทัพเพื่อลงไปตีเก่าก้าน ส่วนนี้อยู่งี้อยู่แล้ว โอเคส่วนอันนี้
为天下苍生。
เอ้า มันหายไปไหนอ่ะแล้วประเด็นคือ ไอหาสมุโขมันมาตีวะ อีเวเลยต้องเลือกถอยแล้วกัน
追寻荣耀。
ไม่รู้มันอยู่ไหนแต่ว่า เธอน่าจะต้องจัดทัพมากันด้วย มีคนมาเพียบเลย มีคนมาสมัครเพียบเลย หาคนที่มีความสามารถเวลเยอะเวล5โอเค เวล3ถ้าชื่อทองก็ได้อยู่ โจจางนี่แปลกๆก็ได้ มาจากซุนเกียน เหมียวหมันหวานโอเคสีม่วงได้อยู่ แล้วก็กุ้ยหลี มาจากขั้นเอ็มพายโอเคได้ โอเค อุยกี พลน้อยตัก ได้อยู่ โอเค ลองดูเธอหน้าดิถ้าไม่ได้ต้องโหลดเซฟใหม่
意下如何？
อ้วนเซี่ยวขอให้สงบเสงี่ยมเก่าก้านไม่งั้นจะ ประกาศสงคราม มันจับเป็นลูกน้องใช่ไหม ปฏิเสธ
真是贪心不足。
ขออนุญาตปฏิเสธแล้วทีนี้สงครามก็มาละ
祝君好运。
กองซุนเหอจะไปอยู่กับขงหลงแล้วขงหลงเป็น ฝ่ายเฉยๆ ก็ส่งลูกชาย ก็ได้นะ เอาไปเอาไป
我等已达成目的。
ไม่ได้ใช้แล้วกองซุนเหอเพิ่งโตก็ส่งไปละ รวดเร็วฮะ โอเค ไม่น่ากันได้ปะมันเป็นช้างอ่ะ โอเคกันไม่ได้ถ้ามีทหารแม่ทัพเป็นอย่างนี้กันไม่ได้แน่ๆกบฏหนานหมานะ โอเคใครตาย เฮ้ยพี่ตายแล้วเหรอ เร็วจังอ่ะ ว่าใครมาแทนผ่านจางแล้วกัน เป็น นักล่าไม่ได้เคยอยู่กับโจโฉแต่นานแล้วโอเค โอ้พี่ชายตายอย่างไว โอเค โอเคโอเคโอเค เอ้าคือยึดปุ๊บมึงกลายเป็นฝ่ายใหม่แล้วก็ถือว่าครองเมืองเลยเหรอ มึงตลกละมึงตลกละมึงตลกละ โอเคบั๊กโอเคถ้าบั๊กอย่างนี้โอเคฮะ สำหรับ part นี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคเกมมันบั๊กไปแล้วก็ต้องตัดจบก่อน คือขี้เกียจ resave ละก็ปล่อยไปเลยก็เจอกัน part หน้านะฮะสำหรับเกมสามก๊ก Total War เนาะ โอเคฮะสำหรับ part นี้จบเพียงเท่านี้ก่อน โอเคก็ต้องขอบคุณคุณควีนเบต้านะครับแล้วก็คุณน้องไม้นะสำหรับสมาชิก35 บาทเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับคุณนาอุยริสำหรับสมาชิก80 บาทนะครับคุณสามารถเข้าร่วมการเป็นสมาชิกได้ด้วยขั้นต่ำ35 บาทนะสิทธิประโยชน์ของคุณก็คือสามารถดูคลิปได้ก่อนใครนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้ผมจะลงคลิปวันเว้นวันถ้าเป็นไปได้นะเพราะว่ากลับบ้านแล้วมันไม่ค่อยว่างนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ